สวัสดีครับผม วันนี้นะครับมีโอกาสมาที่จังหวัดตราดนะครับ มาทำธุระ ก็เลยพาทุกท่านมาดูหาดทรายดำนะครับ นี่ครับผม นี่เป็นนิทรรศการนะครับ ในห้องนะครับผม ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านก็เคยมานะครับ ในหลวงพระราชินี แล้วก็พระเทพนะครับผม นี่ครับจัดนิทรรศการนะครับผม ไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ แอร์เย็นดีครับ เข้ามารับชมได้นะครับ ก่อนจะเดินออกไป ดูหาดทรายดำนะครับผม นี่ครับในหลวง ครับผม แอร์เย็นๆครับผม ก่อนจะไปเจอความร้อนนะฮะ เข้ามาดูเข้ามาชมประวัติความเป็นมาก่อนนะครับผม เขาจะมีแบบจำลองให้ด้วยนะฮะในห้องนี้ นี่ครับแบบจำลองเนื้อที่นะครับผม รูปนี้สวยฮะชอบ โอเคครับเริ่มเดินต่อนะฮะ ถัดจากนิทรรศการนะครับผม เดินไปเรื่อยๆครับ แดดแรงหน่อยครับช่วงนี้ มาประมาณบ่ายๆนะฮะ แดดก็เลยแรงไปนิดนึง <laughs> ถ้าจะดีต้องมาช่วงเย็นๆนะครับต้นไม้เขียวชอุ่มดีฮะ ป่าชายเลนก็ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ขุดคลองข้างๆครับผม ให้น้ำไหลเข้าไปข้างในได้นะฮะ เดินไปเรื่อยๆครับก็จะมีที่พัก ให้พักเป็นจุดๆนะครับ นี่ครับผม จะไปซ้ายไปขวาก็ได้นะฮะ แต่วันนี้ไปทางซ้ายมือเขากำลังทำงานนะฮะ เลยเลือกทางขวานะครับผม เดินไปเรื่อยๆครับ พานไม้เก่ายังอยู่เลยนะครับ นี่ทำใหม่แล้ว ลมเย็นดีครับพอออกมาข้างนอก โอ้โหลมเย็นดีครับ โอ้ยทำไม กี่ปีแล้วไม่รู้ไม่ได้มาฮะ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยทางนู้น สะพานนะครับสะพานยกสูงขึ้น นู่นนะก็น่าจะเป็นจุดชมนกชมวิวนะฮะ ครับผม นี่ครับผม ตามจริงนะครับ นี่ทะเลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ทะเลน้ำดำมาก นี่ให้ดู โอ้โห แดดร้อนครับแต่ก็ยังมีลมฮะ ทำให้ไม่ร้อนเท่าไหร่ ถ้าน้ำขึ้นสูงก็น่าจะสวยนะดูนะฮะ นี่ครับนี่ครับ ดูดำจริงๆนะครับหาดทรายเนี่ย เดี๋ยวตรงไหนที่ลงไปได้จะกำทรายดำให้ดูนะครับผม โอ้ลมแรงดีจัง ทำทางใหม่ซะดีเลยนะครับ เมื่อก่อนเป็นสะพานไม้ น่าจะหลายสิบปีที่แล้ว ดู ครั้งนี้ทำออกมาไกลเลยนะครับ บรรยากาศดีครับถ้าเป็นหน้าหนาว ดูทรายนะครับ ทรายฝั่งนี้ทรายนะเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะมีดินโคลนมากบทรายนะฝั่งนี้ ทะเล ทรายดำจริงครับ โอ้ออกมาไกลเลยนะฮะ นี่มันก็จะเป็นศาลาเก่านะครับ นี่ แต่เก่า ครับ ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ครับผม ป่าไม้นะครับป่าชายเลน นี่ก็ถึงอีกแยกนะฮะ เข้าไปให้ลึกหน่อย หาร่มก่อนหา ร่มต้นไม้ก่อน ครับ เดินมาถึงตรงนี้ เจอแยกน่าจะเป็นทางวนกลับนะครับ ร้อนสงัด ป่าไม้สมบูรณ์จริงๆครับ
วนกลับแล้ว
ทางนู้นน่าจะเป็นทางเดินย้อนนะฮะ ลองดูครับ คราวนี้เดินย้อนกลับ เข้าป่าแล้วนะครับ มีลมให้เดินหน่อยทางนี้ เข้าลมแล้ว <laughs> ดีหน่อย ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับป่าชายเลน หาดทรายดำจังหวัดตราดนะครับผม นะครับ สรุปนะครับทางนี้ทางตันต้องเดิน เดินย้อนกลับนะฮะ แต่ก็สวยดีครับผมร่มรื่นดี สุดท้ายต้องเดินย้อนกลับทางเดิมนะครับเมื่อกี้เป็นทางตัน ออกมาทะเลเหมือนเดิมหาลม พัดแรงๆนะฮะ ครับ ทางเดินอย่างดีเลยนะครับมาเย็นๆน่าจะเดินสบายนะครับผม เดินย้อนกลับมาแล้วนะครับ ได้ลมแต่ว่าแดดแรง ก็ได้บรรยากาศอีกแบบครับหาดทรายดำครับผม นี่ทรายนะฮะ ธรรมชาติทรายดำจริงๆนะครับ ไม่ชัดนะครับนี่ครับนี่ฮะ ทรายดำนะครับผม เดินย้อนกลับมาทางเดิมนะครับผม นี่เมื่อกี้เจอทางตันนะฮะ เดี๋ยวจะไปขึ้นสะพาน ขึ้นบนนู้นนะครับ บนที่ชมนก นี่ครับพาลงมาดูไกลๆเลยนะครับหาดทรายดำ นี่ ดำจริงๆนะครับนี่ เป็นทรายนะฮะ ไม่ใช่ดินนะครับผม ดำจริงๆนะฮะ ทรายดำทรายดำนะครับ อากาศ นี่ฮะ ทรายนะครับผม นี่เลอะมืออยู่เลยทรายจริงๆ นี่ เต็มเลยนะครับ เดินมาลงมาข้างล่างเลย เนี่ยถ้าเป็นทางเดินอันเก่านะ จะลงมาใกล้ง่ายๆเลยนะครับ นี่ทรายดำ นี่ครับ ทรายจริงๆนะฮะนี่ เมื่อกี้เปียกๆไม่ยังมองไม่เป็นทรายอะไรนี่ นี่ ทรายดำนะครับหาดทรายดำจังหวัดตราดนะครับอำเภอแหลมงอบ หนึ่งเดียวในสยามนะครับผม นี่ เม็ดทรายละเอียดนะครับก็ <coughs> ตรงนี้นะครับตรงโล่งๆ ตรงนี้จะเป็นที่ว่าเขา ชอบมาฝังตัวเพื่อ บำบัดโรครักษาโรคกันนะครับตรงนี้ วันนี้ไม่มีคนมานะครับ ก็โอเคครับได้เวลากลับครับผม นี่ครับในตลาดเขาจะมี ให้ความรู้นะครับเป็นต้นไม้ ต้นอะไรอะไรนะฮะขากลับแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามารับชม ขออภัยนะครับสำหรับภาพสั่นๆหน่อยนะครับไม่ได้เอาอุปกรณ์เสริมสำหรับในการถ่ายไปนะครับ แนะนำมาตอนเย็นครับดีที่สุดนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมก่อนจะจากกันไปนะครับขอบคุณครับผม